สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกับพี่หนิงนะคะ เจอกันหลายรอบแล้วแหละสี่รอบห้ารอบห้ารอบสักไปแล้วเป็นไงบ้างพี่หนิง
ห้ารอบ ดีขึ้นเรื่อยๆ
เรื่องไหนบ้าง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องโดยเฉพาะการค้า
การค้าดีมาก
เนอะ
ได้ที่ดีๆ ขายของดี ได้ลูกน้องดี
วันนี้ถูกหวยไหมคะ
ถูกค่ะ
เลยรีบมานะคะ นี่นี่มาถึงปานี่ตอนนี้เวลาอันนี้อัดคลิปอัดคลิปนะ
<laughs>
ไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปประมาณหกโมงครึ่งอะแม่
หกโมงครึ่ง
โมงครึ่งนะคะ เมื่อกี้สี่โมงครึ่งห้าโมงโทรมาเลยค่ะ น้องปลาพี่จะมา โอเค เดี๋ยวเจอกันปลาไม่รู้หรอกว่าพี่หนิง โควิดนี้ไม่กระทบ
ไม่กระทบกระเทือน
โควิดรอบสองนี้ก็ไม่กระทบนะคะ
ไม่กระทบ มีแต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ยิ่งเจอยิ่งสวยนะคะ
<laughs>
ขายของดีมากเลยพี่หนิง
ดีมาก ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่ได้ว่าดีตูมตามทีเดียวแต่มัน
มันค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
พอผ่านไปหนึ่งเดือนเราจะบอกว่าเดือนนี้ดีกว่าเดือนที่แล้ว
ใช่ ก็ยอดเข้ากล่องวันละสามร้อยกล่อง
พี่พี่ทำขายเหรอจ๊ะ
ใช่
เลิศค่ะ จริงๆตรงนี้ก็รายได้หลักแบบว่ารายได้ประจำรายได้แน่น
อันนี้คือรายได้ประจำ
อ่า แต่เราก็จะไม่ได้ขายแค่นี้นะคะ
แล้วก็มีทอดมันห่อหมกอะไรพวกนี้อีก
โคตรขยันนะคะปลาขยันไงพี่หนิงขยันงั้นนั่นแหละ <laughs> ถ้าเราขยันเราจะมีโอกาสเยอะๆใช่ป่ะพี่หนิง
<laughs> ใช่ อืม
คุ้ม
คุ้ม
สุดยอดต้องขอบคุณคนแนะนำมานะคะ
ใช่
ก็ขอให้พี่หนิงรวยรวยยิ่งขึ้นนะคะ
อ่าสะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่เหมือนกันให้ทุกคนรวยๆนะคะ
ค่ะ ต้องมาใช่ไหมพี่หนิง
ใช่จ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ